เราเขาไปไหนบ่ อันนี้ก็ห้านเสือผ้าลีทากันแหน่ ฝากส่องในเด้อ ลีน้ำทางลิ
แค่หาโมงนะเขาว่าโป๊กกับผู้
อันนี้ก็คือ เบิ่งก็ โอ้เบิดแล้วเนาะ
เออจะมา FC เอสเตอร์เลยอายกล่องนั่นนี่
ฝาก FC FC โอ้ผักงามนะ อันนี้ก็มักแตง
โลกำหนึ่ง4,000 กีบงามอ่อน
วะ สิขาดไปแล้วนะ ก็ดีแล้ววะ ป้าอันนี้ ดิ อันนี้ก็คือฮอทดอกฮอทแดก เลาะเส้นนี้แล้วก็ไปเส้นนั้น ป้ามีหลายแนวทุกคน หมักไหมดองก็มี พาสาวดอยหน่อยมา พาสาวดอยหน่อยมาเลาะตลาด นั่นน่ะ
ซะดอย ซะดอยบ๊ายบาย
พี่เดียวซะละ
ซะดอยบ๊ายบาย
ขนมขนม อันนี้ก็มีเบิดทุกแนว นี่เบิ่งเราเฮ็ดนี่แหละ ให้เบิ่งเราเฮ็ดอันนี้ อันนี้ก็คือโรตีให้เบิ่งเราเฮ็ดก็ขอถ่ายในเด้อ กินบ่นะลิลิอย่าพาเอาไป
ทอดนะ
เบิ่งเราเฮ็ดโรตี ไปย่าง มีทุกแนวเนาะพี่น้อง ฮอทดอกฮอทแดก อันนี้ก็ซี้นหมู เป็นหน่อยก็ซื้อละ แบ่งอะไรอันน่ะ แบ่งอะไรวะ เจนาง
เจนางเจนี่
เออมะขามเบิดแล้วเนาะ
มะขามไม่มีค่ะมันค่ะนั่น
เหลือแต่มะกะทานทงเท่าไหร่นะ
กีบจ้า
ทง5,000บ่
4,000 กีบก็ได้
อันนี้ทง5,000เนี่ยหลายๆเด้อพี่น้อง
แท้นะคือสิว่า
พอกินได้ค่ะพอกินเนาะเขาจะเฮ็ดเนาะทง5,000มีแจ่วนำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายเดี๋ยวนี้นะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ท่านผู้ชม
ค่อย
เลขก็ดี
ค่อยเฮ็ดนั่นน่ะ
โอ้ยแม่เล็กท่านน้อง ติดนี้ นี่ก็เป็นบาท
ว่าสิมาอันซื้ออีได้มะกะทาน พาซาดอยมาเลาะ นี่หน่วยเท่าใดเนี่ยมะพร้าว
อันนี้ 8 2 หน่วย 15จ้า
มะพร้าวหอม มะพร้าวหอมมะพร้าวไผ่กินบ่ กินอันนี้แล้ว ห่านเสือเบิ่งห่านเสือ
ไปสั่ง
ในเสืออันนางเสืองามได้นะ มันเหลือกมา เออเสือกีฬา เสือนี่ก็งามนะ เสือกีฬานี่ก็งาม ป้า อันนี้ก็ตลาดนัดบ้านเฮาเนาะพี่น้องมันมีทุกวันค้าน เครื่องหลายๆ หลายๆ ฮะ แซ่บบ่
หาดิมูปากแน่นอน
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
แซ่บแม่แซ่บ
สะดอยแซ่บบ่
ใส่5 นิ้วบ่แซ่บเฮ็ดอะไร
ไปชวนมากิน เบี้ยเนี่ยพัก
เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยพี่
เออว่าก็อะไรในดอกมันน่ะ อะไรคือเป็นดอกเนาะ
เอาพันดอก
เอองามเนาะ อ้าวอันนี้แล้วเขาจะเอามาให้ละ งามละ
ปฏิทงหา
<coughs> งามละ
โอ้ยบ่หลายดอกสิตื้มให้อยู่ดอกจักอันก็ได้
หานเจบัว
ตื้มให้เอา2 โลบ่แล้ว บ่โลเดียว ติดลืมไป จักเพื่อมันอันนั้นอันนี้เด้อ เอาลืมไปเลยสองกำพุ่นเอา
เจบัว
คืออันนั้นอันนี้
เจแต่งกับท่านขาดเนาะ
ว่ามันบอก ตื้มให้
แสบบ่ลูกน่ะเนี่ย
เอาไปน้อยเงินน่ะ
น่ะ
นี่ไม่ว่าสิซื้อน้อยหนึ่งบาทขายหอยขาย
ฮะ ขายหอย ซื้อแล้ว มันหล่อซื้อทุกคนเลย
หอยเน่า
ในสีนัวเผา
เมื่อกันล่ะ
อันนี้ก็ซื้อแล้ว
บ่แม่นหอยตะเหมย
ซื้อแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อมาหล่อเบิ่งซื้อ
ตาบ่น่ะ
พาสาวดอยมา พาสาวดอยมากินโรตีนะซื้อ
บ่กระตื้มให้หลายอยู่นะ
ในหารเสืออันนี้ก็ เสือก็มีแต่โตงาม เครื่องมาแต่ไทย เจ๊แต่งขาดละบ่ ขาดละบ่ขัวมีนะเจ๊แต่ง
ยังอยู่มาเอาเด้อถุง5,000 5,000 เด้อหอยเด้อ มาซื้อหอย
ขัวมี
ถุง5,000 กีบข้ามาทอนพอขึ้นแล้วเลยหัวก็พอ
ทงหาพาน ไปซื้อของกินละ
ฮะ
ฮะ
หัวก็พอ เห็นหอดไปโทษทีและเจ้าได้เขาถ่ายโทรศัพท์
เฮ็ด บอกกับ YouTube <laughs> เห็นเจ๊สองคน
เออก็แม่นแหละ
สียังหลายเด้
มีเองนะคะอยู่
คนก็อยากบางในละมันนั่นค่ำละ
เด็กได้ท้องสอง
คนอยากบางในแล้วเพราะว่ามันค่ำ
ฮะ
อันนี้ก็ข้าวจี่หวาน ถุง8,000บ่ ซื้อโรตีแล้วซื้อแล้ว
ลืมมาลงมา
อันนี้กระดูกหมูนะ
กระดูกหมูโล25สิ้นหมู45 ຕີນໄກ່ໂລ 20.
ປາໝຶກກໍຍັງເນາະ.
ແມ່ນ. 27 ຫັ້ນນີ້ ກົວຂອງເຮົາແບບເປັນແຜ່ນນະ 27 ອັນນັ້ນ 17 ເຮົາ
ຊິມາຊື້ປາໝຶກບໍ່ວະ?
ຊື້ຊ່ອຍແດ່
ຍັງເນາະ.
ຢ່າໃຫ້ມັນໝົດ.
ຂຶ້ນມາອັນນີ້ກ່ອນ ປາໝຶກແລ້ວກໍຕີນໄກ່ ຈັກໜ່ອຍມາຊື້.
ເຈົ້າ ຊື້ຊ່ອຍແດ່ເດີ.
ເມືອບໍ່ລູກ? ອີຫຼ້າເມືອບໍ່? ໄປແວ່ຮ້ານເສື້ອອີກກ່ອນ. ອັນນີ້ຮ້ານລູກຊີ້ນທອດ ຮ້ານລູກຊີ້ນທອດ. ເມືອໄດ້ບັດນີ້. ໂອ້ຍ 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 ລົດມາທາງຫຼັງ. ມາກິນຢູ່ເຮືອນປະ? ຍ່າງເມືອເລີຍເດີບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດໃກ້ເຮືອນ. ຊື້ ລົງໄປເລາະລິ ລົງໄປເລາະເບິ່ງນະ ຊື້ ເພາະວ່າຊີ້ນນະຊື້ລະ. ຕະຫຼາດໃກ້ເຮືອນ ໄປເລາະຫຼິ້ນ ມາເດີ. ອັນນີ້ກະຮ້ານຈາມ ອັນນີ້ຄືຮ້ານຈາມເອັນ ຂາຍຍາມຕອນແລງ. ຮ້ານຈາມເອັນຂາຍຍາມຕອນແລງເດີນີ້ທຸກຄົນ. ໃຜທີ່ຢູ່ໃກ້ກະຢາກມາຊີມເບິ່ງກະມາເດີ ມາອຸດໜູນເດີ ໄມ້ລະພັນ 2000. ອັນນີ້ຄືໄມ້ລະພັນ ອັນນີ້ໄມ້ລະພັນ ອັນນີ້ໄມ້ສອງ ມີເບິດທຸກຢ່າງ.
ຂຽວເອີຍ ຕົກໃຈນະ.
ໄຂ່ໜຶ້ງ ໄຂ່ລູກກໍມີ.
ຣີວິວເອງເນາະ
ຣີວິວທຳໄມບາດໜຶ່ງຊິປິດນີ້. ໄມ້ເທົ່າໃດ?
ໄມ້ລະ 2000 ກີບ ເປັນເງິນໄທກໍ 10 ບາດ. 10 ບາດ. ມາຊື້ຊ່ອຍແມ່ຄ້າແດ່ເດີ. ເຂົ້າໄປກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ສາວຕູນນ້ອຍແດ່ເດີ ສາວຕູນນ້ອຍ.
ອັນນີ້ຄືຮ້ານຈາມ ມາແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ຕະຫຼາດກໍຊິໄດ້ປິດແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະລິ່ງໃຫ້ຕູນນ້ອຍແດ່ເດີ ເພື່ອໃຫ້ຕູນນ້ອຍມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ.